สวัสดีครับ ท้องไร่ท้องนาบ้านทรงไทยเพชรบุรีครับเพื่อนๆครับผม มาชมบรรยากาศยามเย็นกันนะครับ ทุ่งนาเขียวๆดูแล้วสบายตาสบายใจครับเพื่อนๆครับผม นี่ครับ ไปชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนากัน กับเสียงธรรมชาติ เป็นยังไงกันบ้างครับผม ขอให้มีความสุขสดชื่นกันทุกคนนะครับ นี่ครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยๆก็ไม่เลยครับเพื่อนๆครับผม ตรงนี้คือสวนเกษตรของเรานะครับ ก็บรรยากาศ เราก็จะให้ดูฝั่งนี้ด้วยครับเพื่อนๆครับผม นะครับ ก็ที่เพชรบุรีก็จะทำนาทั้งปีนะครับ เราไม่รู้ว่านาปีนาปรังอะไรละ เขาก็ทำกันตลอดนะครับแบบนี้นะครับผม นะ เห็นแล้วสบายตาสบายใจนะครับ ที่นี่ ตำบลดอนยาง อำเภอเมืองเพชรบุรีครับเพื่อนๆครับผม เดี๋ยวเราลงกันไปด้วยพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ดอกหญ้าก็สวยนะครับเพื่อนๆ มองให้เป็นธรรมชาติ นะครับผม ไปชมพระอาทิตย์ตกดินกันอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็ลากันไปตรงนี้เลยครับ บ๊ายบาย โชคดีมีความสุขกันทุกคนครับ